สวัสดีครับช่วงสายๆ เนาะครับพี่น้อง ทางช่องพ่อใหญ่ลีลำเพลิน Official เนาะครับ ครับหลังจากเมื่อเช้านี้ก็ได้ไป ถามข่าวหัวหน้าเนาะครับ เมื่อวานนี่สอนนุชกระโดน แก๊งมิจฉาชีพหลอกโอนเงินโอ้ มันใส่วิธีแยบยลเนาะครับแยบยล เฮาหลง สับขาหลอกเฮาจนได้เนาะครับพี่น้องเพราะว่า โอ้จักสิเว้าหวังดาจังไดเนาะ เพิ่นก็ กำลังติดตามมื้อนี้ครับพี่น้องไปทางโรงพักไปทางกระทรวง ICT หลายๆหม่องหลายๆบอนหัวหน้าตะลิตนศาสตร์เนาะครับ หาเงินมาคักก็ต้องมาโดนหลอกเอา สูญไปหลายล้านเนาะครับ อ๋อพี่น้องเนี่ยมาเบิ่งทางผีกัน ตามหา วันนี้เต็มซื้อของมาฝากครับบัดนี้ นี่ของมันไก่มาฝาก เนี่ยของมันไก่มาฝากมันเต็มอยู่ ไม่ได้ซื้อทั่วหรอก เอา เต็ม กินไปเขา กินเขาไป
บอก
เอาแต่ยังมาฝาก
ขอบคุณครับ
ของมันไก่ กินเป็นบ่แล้วของมันไก่ กินเป็นบ่
โอ้
ถามเบิ่งกันให้กินเป็นแต่ตำบักทั่ว
กินไปสิครับอ้าวพอดีเลย
เออ
หมดทั่ว
ซื้อบักทั่วมาอีกไป เบิ่งหยังอีกวะเนี่ย อิหยังนั่นบัญชีเงินฝากผู้ใด ผู้ใดโอน
ก็เงิน
ระวังเด้อเรื่องเงินเรื่องคำใส่ดู ว่าเมื่อวานในขนาดซ้อนนุชเล่ายังโดนเด้อเจ้านั่นน่ะจะมีเงินจักบาทในบัญชี อย่าไปให้คนลักเอาเด้อ
โอ้ รักก็รักเลยแค่พันสองพันเองครับ
ฮะ มีพันสองพันเท่าใดมันก็พอดีล่ะแต่ว่า ซ้อนนุชโดนไปเมื่อวานนี่ ตั้งหลายล้าน
2 ล้านกว่า
2 ล้านกว่าได้ยินข่าวว่าเจ้า
ชื่อ เงินฝาก ชื่ออะไร
อย่าโอนไปทั่วที่ทั่วแดนเนี่ยคนมาหูจักเลขบัญชีเจ้าของเด้อ ห้ามเป็นความลับเด้อเลขบัญชีนั่นน่ะ มันเจ้ามีเงินทำไหนมันก็เอาเลยเด้ คนสมือมันไว้ใจบ่ค่อยได้เด้ เห็นบ่ขนาดระดับผู้บริหารสาวน้อย ซ้อนุชน่ะ เราก็ถูกหลอกไปแล้ว สิโอนไปใส่นี่เฮ็ดหยังได้ใส่บ่รู้บ่รู้ เฮ็ดอีหยังบัดเนี่ย
ไม่รู้จัก
ฮะ
รหัสอะไร
ฮะ ยังก่อน โปรดระบุข้อมูลของคุณ ใส่รหัสพร้อมติ
เอา
ฮะ
มีรหัสไหม
ใส่รหัสติ
มี
มีจำรหัสได้บ่ล่ะ
จำได้ของผมมา
เออ ใส่รหัสไปนำ กับคนโทรมาก็จะไปเสียไว้หลายเขาให้เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้เจ้าก็จะไปเสีย นี่ตนหัวหน้า พากันไปนั่นอีกแล้ว ไปแหลมตื่นนักเทียไปนี่มันหนึ่งเขาไป
ตื่นแล้วครับ
ตื่นละติแล้วมันหนึ่งเขาละติ
นึ่งแล้วไปกินข้าว
ไปกินเขาในห้องมันติ
ครับ
เดี๋ยวสิเขาไปเล่นน้ำเหล้าอยู่ เชียงไว้ดีๆเด้อรหัส ใหญ่คนหูนำ มันบัญชีสิหายเด้
มันจะเข้าได้หรือเปล่า
เอาเขารหัสเจ้าของบ่ถือบ่นี่จื้อบ่ได้ติ จำรหัสเจ้าของบ่ได้ติ
รหัส กดเอาตังค์จำได้แต่ไม่รู้จะใช่หรือเปล่า
อ๋อ เอาเฮ็ดเบิ่ง ธนาคารไหนเลย
ฮะ
ธนาคารหยัง
กสิกร
กสิกร มีเงินในบัญชีพอ 5,000 บ่
โอ้
อ๋อถามมึงซื้อก็สิโอ้ยหยัง ข่อยบ่เอาดอก
มันเปล่าครับมันคนละอย่าง
คนละอย่างก็ถามมึงจะโอ้เฮ็ดหยัง
ผมโอ้ของผม มันไม่ได้โอไปหาพอดี
อ๋อเตี้ย ก็บ่ฮู้จักเนาะก็บ่บอกเนาะเจ้าของกดบ่ถูกโอ้บ่ว่า <laughs> เต็มไม่เต็ม สินัดแม่ยายสำไปกินหมูกระทะนำไปนำกันเด้อเฮา สามคนก็
เออ
เบิ่งสิบอกฟังเดี๋ยวสิบอกฟังอย่าเพิ่มยิ้มก็สินัดแม่ยายสำไปนำ เจ้าอย่าปากเด้อ <laughs> เจ้าอย่าปากก็สินัดยายสำก็สิโซ่ไปชวนเล่าอยู่ชวนเล่าแล้ว ยายสำไปกินหมูกระทะนำข่อยบ่ว่าซั่น ก็สิเอาเจ้าไปให้เจ้าไปนั่งคู่กับเราเด้อ
อืม
ไปนั่งนำกันกินนำกันก็สิเป็นหยัง
โอ้
เอาข่อยเลี้ยงแหมข่อยบ่ให้เสียเงินนี่ล่ะ
เลี้ยง เลี้ยงก็เลย
ฮะ ไปบ่ให้ถามก่อน
บ่ไปแล้ววันนี้
เอา
ไม่ไปแล้วครับ
เป็นหยัง เหตุผล สิ
เจ้า
เหตุผล
เหตุผลก็คุณนินทาผมตั้งเยอะ
นินทาอะไร ไผนินทาเจ้า
เจ้าคนนี้
นินทาอีหยังอยู่ไส โอ้อยู่ไสคนนินทาเจ้าอยู่ตอนใด เจ้าบอกดีๆเด้อ ฮะ เจ้าบอกดีๆคนนินทาเจ้าตอนใด บอกมาเดี๋ยวนี้เลย มาหาว่าเฮานินทาอยู่ไสเอาบอกมาดีๆ เต็ม คนนินทาเจ้าตอนไหน
อยู่ในคลิปนะครับไม่
ฮะ ในคลิปตอนไหนวะ เดี๋ยวเปิดมาเบิ่งดูเอาเปิดมาเป็นหลักฐานเอาเปิดมาเป็นหลักฐานไหน
ผม
เนี่ย เอามาเบิ่งหลักฐานเจ้าจะมามั่วเจ้าจะมามั่ว เจ้าจะมามั่ว อย่ามามั่วบ่ข่อยนินทาเจ้า เอามาเปิดเบิ่งดูเป็นหลักฐานไหนคลิปไหนคลิปใครช่องใคร ช่องผู้ใด
ไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้ว
ฮะ ช่องไผ
จาก
นานเจ้านี่เจ้าจะมาตูจะมูลี่ข่อยเด้ออย่ามาหาเรื่องเด้อ
ยกเลิก
ยกเลิกหยังอีกบัดนี้เฮ็ดหยังจะไปเฮ็ดเกี่ยวกับการเงินการค้ำเด้อมันสิติดธุรกรรมการเงินเจ้าสิยากที่เขาสิมาทวงหนี้เจ้าเด้
มัน ไม่ได้
อันใดบ่เป็นได้เฮ็ดจะไปหาเฮ็ดได้เลียวกับไอ้คอมพิวเตอร์กับ โทรศัพท์นั่นน่ะ จะไปเฮ็ดมั่วๆแล้วจะไปเข้ากลุ่ม17 18บวกพวกนั้นน่ะ ออกหนีมาเด้อ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
อ่ะ อันนี้
นี่แหละ
อ่ะ อันนี้แหละหยัง
มันคนละอย่างกันนะครับ18บวกคนละอย่างกัน
เอาอันนั้นละก็จะไปมั่วจะไปมั่วจะไปเข้าทั่วทีบ
ของผมเข้าไลน์กลุ่มอันนั้น
เขาไล่กลุ่มก็ไล่กลุ่มไปจะไปเข้า17บวก18บวก
แน่แน่ นี่แหละ
<laughs> จะไปเข้า17บวก18 บวก
นี่แหละไลน์กลุ่มของผม
ใส่เด้อ
มันขึ้น17 18อยู่เลย
มีบ่ มีบ่
ผมลบทิ้งแล้ว
เหรอ
ไลน์กลุ่ม
กลุ่มในหมอลำคือกลุ่มเพื่อน
กลุ่มเพื่อนผม
กลุ่มเพื่อนอ๋อ เอาไม่ข่อยในเพียงข่อยเข้าไปเบิ่งน้ำในเพียงวะ ส่งไม่ข่อยดึงเขาบอกเพื่อนเจ้าดึงข่อยเข้ากลุ่มน้ำไหมนะ
บ่ค่อยบ่เอาแล้ว
ฮะ
ค่อยลบทิ้งหมดแล้ว
เอาลบทิ้งมาแล้ว ได้ได้วะ
มันไม่ได้เลยโอ้ย
ว่าจะเฮ็ดหยังเนาะบ่เข้าใจนำ
ค่อยจะเบิ่งบัญชี
โอ้ยบางบัญชีเจ้าว่าจะไปเฮ็ดนั่งทางโทรศัพท์เกี่ยวกับบัญชีข้อยสิบอกให้มันบ่ดี
เงินของค่อย
อย่าเฮ็ดโทรศัพท์อยากได้เจ้าก็ไปกด ATM เอา
ATM ผมหาย
แจ้งความไปนี่
ผมอยากดู
แจ้งความยัง
เพราะว่าของผมมันมีธนาคารอยู่นี่
อ๋อมีแอปธนาคารใช่ไหม อ๋อมีเคแบงค์เฮ็ดเคแบงค์เตะ อ๋อคือเก่งกับข่อยวะ เจ้าคือเก่งกับข่อยแต่เต็ม ข่อยยังบ่จักมีเคแบงค์ข่อยแบงค์เฮ็ดบ่เป็นเด้
เดี๋ยวมันจะขึ้นนะ ขึ้นยัง
ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นเดี๋ยวคือบ่มีหยัง บ่มีหยังเลย ไหนว่าให้มันขึ้นแล้วค่อยมาดูมันเป็นแบบไหนหน้าตามัน ข่อยคือเฮ็ดบ่เป็นวะ
สีเขียวนี่เลย
โอ้มันเป็นแบบนี้แต่สมมุติว่าเฮาสิโอนเฮาก็เข้าไปหั่นติ
ครับ
อ๋อ มีเงินจักพันอยู่ในหั่น
มันไม่บอกเลย
ไม่บอก
ไม่บอก มันหยุดเลย
อ๋อคือหยุดการแจ้งเตือนแล้ว เฮ็ดให้มันเป็นเด้อเกี่ยวกับเงินกับคำแม่นบ่ขนาดซ้อนุชว่าเก่งๆน่ะยังถูกหลอกเลยเด้อ สูญเงินไปแต่ละตั้งหลายล้านนั่นน่ะ เราต้อง รักษาดีๆในข้อมูล ในโทรศัพท์ข่อยบ่อยากมีเด้อเกี่ยวกับเงินกับคำเพราะว่าข่อยบ่มีเงิน <laughs> เพราะว่าข่อยบ่มีเงินพอสิให้ข้อมูล เอาจังได๋ก็ดีมื้อนั้นสิมารับไปกินเนื้อย่างเด้อสิเอาไปเอารถใหญ่ไปกินในกุสุมหมดล่ะ สิมารับอย่าว่าบ่ไปสิไปตั้งเจตนาว่าสิเลี้ยงแล้วเจ้าจะว่าข่อยเว้าพื้นเจ้าเจ้าจะว่าข่อยอันหยังเจ้าเจ้าจะว่าหามาไปได้ขาก็บ่ได้เว้าข่อยหยอกเจ้าซื่อๆอย่ามาหาว่าอย่ามาหาเขียนให้กันอยู่นำกันน่ะ ฮักกันตัว เดี๋ยวสิมาเอารถพาไปต่อไปกินเนื้อย่างจากมือเฮาเงิน YouTube ข่อยใกล้สิออกแล้วล่ะ <laughs> เอาอีหลีเงิน YouTube ออกก็คือไปเลยเอามื้อนี้กินข้าวมันไก่ไปก่อน <laughs> มื้อนี้กินข้าวมันไก่ไปก่อนนี่ฮะแซ่บอยู่ดอกข้าวมันไก่ร้านนี้ร้านบ้านแพงเฮานี่ล่ะ แวะมาก็เลยซื้อมาฝาก มื้อนี้ไปกินเนื้อย่างเฮา ชวนยายสำไปนำ เจ้าจะปากได้เจ้าจะปากไปปากมากก็จะไปชวนยายสำไปกินสามคนเฮา อย่าไปงุ่มค่ะมันเฮ็ดบ่ได้ไปงุ่มเด้อมันสิล็อกเด้มันสิอันนั้นเลยเด้มันสิล็อกเลยเด้
ปลาหมู
เออสิเฮ็ดไปเฮ็ดมาคือเขาดูต่อดูไปมามันนั่นเลยเด้มันสงสัยมันสิยึดเลยเด้มันสิล็อกเลยเด้ อย่าไปเฮ็ดดูอย่าไปงุ่มมัน เอาสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ